คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิง เพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม ล่าสุดมีภาพหลุดของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ora Big Cat และคาดว่ามันจะเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้ ora Big Cat หรืออีกชื่อหนึ่งมีนามว่า Ora Cherry Cat มันถูกเผยโฉมครั้งแรกที่งานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา โดยการดีไซน์ภายนอกของตัวรถนั้นมีความทันสมัยด้วยกระจังหน้าแบบปิด ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมช่องรับลมทั้งสองฝั่ง และโลโก้ออร่าขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงกลางสำหรับ ora Big Cat นั้นถูกสร้างบนแพลตฟอร์ม Diamond ที่จะพร้อมกับมิติตัวถังความยาวอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสิบ มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อนั้นอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบ มิลลิเมตร ส่วนในด้านของขุมพลังนั้นจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบซิงโครนัสแม่เหล็กถาวรที่ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร และแบตเตอรี่นั้นจะมีให้เลือกอยู่ สอง ขนาด ขนาดที่ หนึ่ง ขนาด หกสิบจุดห้า กิโลวัตต์ ตัวรถจะสามารถวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งด้วยมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และขนาดที่ สอง ขนาด เจ็ดสิบเก้าจุดหกสอง กิโลวัตต์ จะทำให้รถนั้นวิ่งได้ไกลถึง หกร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งด้วยมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นดูกว้างขวางแบบเรียบง่าย และมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นม่านวัดที่แสดงผลแบบดิจิตอลขนาด เก้าจุดสอง นิ้ว จออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่ให้มาถึง สิบสี่จุดหก นิ้ว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและหลังคาพาโนรามิกซันรูฟสำหรับ ora Big Cat นั้นเป็นรถที่อยู่ในกลุ่มพิกัด บี เอส ยู วี หากเทียบในตลาดบ้านเรานั้นก็อยู่ในกลุ่มพวก Honda ซี เอช อาร์ เอ็ม จี แซด เอส อี วี Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ และ Toyota Corolla Cross สำหรับราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศจีนนั้นยังไม่ได้เปิดเผยแต่อย่างใด ถ้าหากขายในบ้านเรานั้นราคาเริ่มต้นที่ หนึ่ง ล้านแน่นอนนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเรื่องราวของ ora Big Cat ที่เราได้จับมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกัน หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้กับผมเอเลเดอร์ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ